สวัสดีครับมาดูครับมาเบิ่งครับความสดใสครับเนาะช้างน้อยเล่นน้ำ มาวันนี้ครับเบิ่งครับ สดใสแล้วฝนริน สดใสไม่สดใสสนุกก็สนุกกับเบิ่งเอานะครับด้วย สุขภาพร่างกายครับถ้าไม่ถ้าบ่แข็งแรงอีดีก็บ่เล่นทั้งสิ้นครับ ไปแล้วไปแล้ว แม่ก็มาอยู่นิ่งครับแม่ก็มานิ่ง แม่ก็ดินที่ป้าไปใส่บุ๊กนั่น อะไรเด้ อันนั้นแน่ นอนลงไปครับผม นั่น นั่นวิ่งมุดท้อง มุดท้องก็สิบ่พ้นแล้วครับ แม่ก็น้อยลงน้อยลงลูกก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไปเอาเนี่ย นอนในท้อง สบาย ไปไป ไปไปไปบอกไปที่ไปใส่เนี่ย แม่ก็ไปแต่พื้นแต่พื้นครับแม่ ทางไหนไปไม่รู้เรื่องทางไหนอยู่ไม่รู้เรื่อง อาบเสร็จแล้วก็ไป นอนครับไปนอน นั่นเริ่มจะมีเสียงอ้ออ้อแอะแล้ว แน่ จะกินจะกิน เป็นไทยก็จะกิน ไปแล้วครับไปแล้ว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  เด็กแสนซน บรรยากาศยามเช้าเช้า จะเล่นต่อครับวันนี้จะเล่นต่อไม่อยากจะไป ชอบมากครับ ชอบเล่นน้ำ ก็ฝนตกข้างบนนู้นข้างเหนือแล้วครับ บ้านเราไม่ตกแล้วแต่ว่าตกข้างบนนู้นน้ำจะเป็นสี ออก นัวนัว ปะพง คุณยายชาเย็น กับคุณยายเย็นชา อันนี้ไม่มีแดดครับแดดไม่มา ครึมๆครับ ฟ้าฝน มา สนุกมีความสุขครับได้เล่นน้ำ ได้เล่นทรายเหมือนกับฝนลินครับนี่ เพื่อนซีของฝนลิน เจ้าเสือ นางสิง อยู่กันไปครับเนาะธรรมชาติ สบายครับที่นี่